หลังจากมาร์กได้ประมาณ 40 นาทีนะคะ ก็จะเห็นเลยที่จมูกจะมีเม็ด ของสิว แล้วก็สิวเซียนอยู่เต็มไปหมดเลยค่ะ ทุกๆขุมขน และตรงนี้จะเป็น หนองกับเลือดที่เป็นสิวอักเสบถูกดูดออกมาด้วย ส่วนบริเวณนี้จะเป็นแก้มก็จะมีสิวอุดตันติดออกมาที่ผ้าของมาร์กด้วยค่ะ คือถ้ามีสิวอุดตันมันก็จะออกมาแบบ ติดออกมาจากมาร์กเลย คือมันดีมากค่ะ ดูสิสิวแน่นเลยอะ ออกมาเป็นเส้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 นเลย ตรงนี้จะเป็นบริเวณจมูกนะคะ นอกจากมาร์กจะช่วยเรื่องสิว แล้วก็พวกสิวอุดตันสิวเซียนแล้วก็ยังทำให้ผิวหน้าขาวใสลดพวกจุดด่างดำรอย พวกรอยสิวได้ค่อนข้างดี จะไม่ใช้วิธีการกดสิวเนื่องจากมันจะทิ้งรอยแดงได้ค่อนข้าง ชัดเจนอะจะใช้มาร์กดูดสิวออกมา จะไม่ทิ้งรอยจะดีที่สุดอะค่ะ